คือชีวิตการทำงานของผมเนี่ยอยู่ในสายการเงินการลงทุนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติผมสนใจพัฒนาการและวิวัฒนาการในการให้บริการทางด้านการเงินโดยใช้เทคโนโลยีอยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่า FinTech สามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ เพิ่มการเข้าถึงลดต้นทุนทางด้านการทำธุรกรรมทางการเงินให้กับประชาชนส่วนใหญ่ได้ FinTech ก็คือ Financial Technology นะครับ ก็คือการนำเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตมาประยุกต์ใช้กับการให้บริการทางการเงิน และก็การลงทุน ณ ปัจจุบันมีคนไทยจำนวนมากนะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงบริการทางการเงิน ไม่สามารถที่เข้าถึงข้อมูลเพื่อที่จะนำมาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนได้ FinTech จะสามารถช่วยให้ประชาชนกลุ่มนี้สามารถที่จะเข้าถึงการให้บริการได้ ลดความเหลื่อมล้ำทางด้านบริการทางการเงิน เพิ่มคุณภาพชีวิตทางเศรษฐกิจให้กับเขาได้ การ refinance ก็คือการปรับลดภาระหนี้ครับ เราอาจจะไม่ทราบว่าเราสามารถที่จะแสวงหาเงื่อนไขการกู้ยืมที่ดีขึ้นได้ ซึ่ง Refinn จะช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลนี้ แล้วก็นำไปสู่การลดภาระหนี้ ซึ่งแน่นอนที่สุดเป็นการเพิ่มความมั่นคงทางชีวิตการเงินให้กับคนไทยณปัจจุบันนะครับที่มีหนี้มีสินอยู่ คือผมประทับใจกับความตั้งใจของทีมบริหารนะครับ แล้วก็ทีมผู้ก่อตั้ง ผมประทับใจในเป้าหมายในการที่จะช่วยลดภาระหนี้ให้กับประชาชนคนไทย และผมมองว่าวิธีการของทาง Refinn น่าที่จะสามารถที่จะลดภาระทางการเงินให้กับผู้ที่เป็นหนี้ที่เป็นประชาชนคนไทยจำนวนหลายล้านคนได้ครับ
จุดเริ่มต้นของ Refinn นะคะเกิดขึ้นมาจากคนตัวเล็กๆ หก คนนะคะที่มีความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะสร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ค่ะโจทย์เราจึงมีด้วยกันอยู่ สี่ ข้อค่ะข้อที่ หนึ่ง จะต้องเป็นสตาร์ทอัพที่สร้างประโยชน์และคุณค่าให้กับทุกๆคนข้อที่สองก็คือจะต้องเป็นสตาร์ทอัพอะค่ะที่สร้างความแตกต่างให้กับโลกใบนี้ข้อที่สามอะค่ะจะต้องเป็นสตาร์ทอัพที่เมื่อเราทำขึ้นมาแล้วเราได้รับประสบการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเราได้ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินไทยและข้อที่สี่อะค่ะเมื่อทุกคนได้รับไปแล้วอะค่ะจะต้องมีประสบการณ์ที่เหมือนกับมีความสุขเหมือนได้รับของขวัญของชีวิตเมื่อเราได้รับโจทย์มาสี่ข้อเนี่ยเราก็ทำงานกันหนักมากแล้วเราก็พบว่าความสุขที่เราจะตั้งใจส่งมอบให้กับคนนะคะมันเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าคนเนี่ยยังคงเป็นหนี้อยู่หนี้ที่เป็นปัญหากับคนมากที่สุดนะคะแล้วก็สร้างผลกระทบให้กับคนมากที่สุดมันคือหนี้ของบ้านเพราะหนี้บ้านเนี่ยมีสัดส่วนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สินส่วนบุคคลทั้งหมดเราก็เลยคิดว่าถ้าเราลดหนี้บ้านลงได้เราก็จะสามารถสร้างความสุขให้คนได้มากกว่าหนี้บ้านที่จะลดลงได้เนี่ยมันต้องทำอย่างไรเหรอถึงจะลดได้เราก็พบว่าการรีไฟแนนซ์เนี่ยค่ะจะทำให้หนี้บ้านเนี่ยลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญเพราะการทุกๆครั้งของการรีไฟแนนซ์จะทำให้ดอกเบี้ยบ้านลดลงอย่างมหาศาลมากบางครั้งเนี่ยลดลงได้หลายๆล้านบาทเลยทีเดียวแต่ความยากมันอยู่ตรงที่ว่า วิธีการทำ refinance บ้านโดยปกติทั่วๆไปอะค่ะคนเนี่ยจะต้องวิ่งไปที่ธนาคารนะคะไปรวบรวมเอาโปรโมชั่นมา แล้วโปรโมชั่นเนี่ยมันก็มีมากถึง แปดสิบ โปรโมชั่นด้วยกัน ประโยชน์ของการ refinance เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณหยิบได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในตลาด มันจึงสร้างประโยชน์และความแตกต่างได้มากที่สุด โจทย์ของเราคือจะทำยังไงให้คนไทยเนี่ยสองล้านคนนะคะที่มีบ้านและมีครอบครัวเนี่ยที่อยู่เบื้องหลังเขาอีกประมาณ สิบ ล้านคนนะคะได้ประโยชน์จาก แพลตฟอร์มนี้ค่ะ โดยไม่ต้องใช้ที่ปรึกษาทางการเงิน หรือเปลี่ยนแพลตฟอร์มนี้จากออฟไลน์ที่ต้องใช้คนนะคะให้มาอยู่บนออนไลน์ซะ มันจึงเป็นที่มาของการทำฟินเทคที่ชื่อว่า Refinn Refinn เนี่ยค่ะมาตอบโจทย์ เพราะว่า Refinn เนี่ยนำเอาโปรโมชั่นทั้ง แปดสิบ โปรโมชั่นที่มีอยู่เนี่ยโยนขึ้นไปบนแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็สร้างสูตรการคำนวณทางการเงินนะคะโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะคะวันก่อนโอปอลองทำนะคะว่าถ้าเขามีหนี้บ้าน สอง ล้าน เขาเลือกรีไฟแนนซ์ด้วยโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเนี่ยเขาจะ save เงินได้ประมาณล้านกับ สามหมื่น บาท ในขณะที่โปรโมชั่นที่ไม่ดีที่สุดอะค่ะก็คือห่วยที่สุดเนี่ย save เงินได้แค่ ห้าหมื่น บาท ความแตกต่างของประมาณ หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยมาจากการรีไฟแนนซ์เหมือนกัน และนี่เองอะค่ะจึงเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วเราก็รู้สึกว่าการทำสิ่งนี้ค่ะมันสร้างคุณค่าแล้วก็ความแตกต่าง แล้วก็เหมือนการการส่งมอบของขวัญ และเนี่ยค่ะคือวิธีที่เราคนตัวเล็กๆหกคนสามารถตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินไทยได้ค่ะ
ความท้าทายของผมเนี่ยคือบอกครับ บอกเรื่องราว refinance บ้านโดย Refinn ครับไปยังทุกๆคนทุกๆเจ้าของบ้านที่มีบ้านครับและอยากจะเกิดประโยชน์ที่สุดกับการ refinance ครับผมบอกหนึ่งคนครับแต่หนึ่งคนที่บอกเนี่ยเขาจะบอกเรื่องราวของ Refinn เนี่ยไปยังคนที่เขารักต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือความสุขและความท้าทายครับคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักการ refinance ครับและอย่างที่สองก็คือว่าเขายังไม่มั่นใจในตัว Refinn ผมอยากจะบอกกับคนไทยทุกคนนะครับว่า Refinn เชื่อถือได้ แล้วก็ง่ายกว่าที่คุณคิดครับเพียงแค่ สิบห้า วินาที คุณจะรู้ถึงประโยชน์ของการรีไฟแนนซ์บ้านว่ามันจะทำให้คุณเป็นเจ้าของบ้านได้เร็วขึ้น แล้วก็มีเงินเหลือจากการผ่อนบ้านของคุณเองครับ คุณคิดดูสิครับ จากผ่อน สามสิบ ปีเนี่ยเหลือเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ กว่าปีเท่านั้นครับ และที่เจ๋งยิ่งกว่านั้นนะครับ คือเขารู้ว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านได้เร็วขึ้นเนี่ย และเขายังเหลือเงินครับ เหลือเงินมากพอที่เขาจะไปลงทุน เหลือเงินมากพอที่เขาจะไปหาความสุขให้กับตัวเอง เหลือเงินมากพอที่เขาจะให้การศึกษาลูกที่เขารักครับ คุณคิดดูสิครับ จะมีอะไรเจ๋งมากกว่านี้ครับ ทุกๆวันนะครับสำหรับ Refinn ผมไม่ได้เหมือนผมมาทำงานเลยครับ ผมมาบอกเรื่องราวดีๆเนี่ยเป็นของขวัญแก่คนไทยที่มีบ้านทุกคนครับ คุณคิดดูสิครับ คนที่มีบ้านทุกคนเนี่ยเขาก็อยากจะเป็นเจ้าของบ้านได้เร็วขึ้นกว่าเดิม และ Refinn ครับช่วยให้เขาได้รู้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของบ้านได้เร็วขึ้นกว่าเดิม จากปกตินะครับที่คนที่เป็นเจ้าของบ้านทุกคนเนี่ยจะต้องเดินทางไปยังทุกๆธนาคาร เพื่อหาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดเนี่ยว่าอะไรจะเหมาะสำหรับเขาครับ ต้องใช้เวลาเป็นวันเป็นสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือนเลยนะครับ แต่ Refinn เนี่ยคุณกรอกข้อมูลเพียงแค่ไม่กี่ข้อ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า วินาทีเนี่ยข้อมูลในการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยจะปรากฏให้คุณเห็นอยู่ตรงหน้าเลยครับ ให้คุณเห็นว่า รีไฟแนนซ์หนึ่งครั้งเนี่ยจะประหยัดเวลาไปกี่ปี และประหยัดเงินไปกี่บาทครับ ความยากในการทำ Refinn นะครับ ผมไม่ได้มองเป็นความยากครับ มันคือความท้าทายครับ ท้าทายที่จะบอกทุกคนว่าการรีไฟแนนซ์บ้านคืออะไร เพราะตัวเลขของคนไทยในการรู้จักการรีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยยังมีอยู่น้อย แต่เชื่อนะครับว่ารีไฟแนนซ์บ้านเพียงหนึ่งครั้งเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับคุณมากมายครับและข้อที่ สอง ความท้าทายนะครับ คือทำให้คนเชื่อมั่นในตัว Refinn ผมอยากจะบอกคนไทยทุกๆคนนะครับ เชื่อมั่นใน Refinn นะครับ เชื่อมั่นในตัวพวกเรา และคุณจะรู้ว่าการเป็นเจ้าของบ้านในเวลาอันรวดเร็วยิ่งขึ้นเนี่ยจะมีความสุขมากมายเพียงใดครับ มันจะทำให้คุณเป็นเจ้าของบ้านได้เร็วขึ้น แล้วก็มีเงินเหลือจากการผ่อนบ้านของคุณเองครับ
ในสมัยก่อนครับ การที่คนต้องการจะ refinance เนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องไปตามธนาคารต่างๆ เพื่อรวบรวมโปรโมชั่นในการ refinance และกลับมาเปรียบเทียบครับ ว่าโปรโมชั่นที่ไหนดีที่สุด วันนี้ครับเทคโนโลยีของ Refinn เข้ามาตอบโจทย์ โดยการเข้าไปเก็บโปรโมชั่นทั้งหมดในตลาดเลยนำมาเปรียบเทียบครับ และบอกเลยว่าดีสำหรับคุณคือโปรโมชั่นไหน วิธีการ refinance ต่อไปนี้คุณแค่เสียเวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ในการกรอกข้อมูลออนไลน์ และระบบของ Refinn จะส่งตรงเข้าไปกับแบงก์เพื่อทำการ refinance ให้กับคุณเลย และที่สำคัญฟรีด้วยครับ Refinn จะทำให้เรื่อง refinance เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เร็วขึ้นและก็ดีขึ้นครับ ง่ายขึ้นยังไง Refinn เนี่ยสมัยก่อนที่เราต้องเดินเข้าไปรีไฟแนนซ์กับทุกแบงก์เดินไปหาโปรโมชั่นต่างๆ คุณแค่เข้า Refinn อย่างเดียว เรารวมโปรโมชั่นของทุกแบงก์ไว้แล้ว และเปรียบเทียบให้คุณว่าโปรโมชั่นไหนดีที่สุด เร็วขึ้นยังไง Refinn จะทำให้การรีไฟแนนซ์ที่ต้องเดินทางไปหาแบงก์ต่างๆเนี่ยจบภายในออนไลน์ ใช้เวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หลังจากคุณเลือกโปรโมชั่นเสร็จแล้ว คุณกรอกข้อมูล ทุกอย่างก็ perfect สำหรับเรื่องการรีไฟแนนซ์ของคุณ และดีขึ้นยังไง ชีวิตดีไหมครับ ถ้าคุณไม่ต้องใช้เวลาต่างๆ ไปทำกับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่ถนัด และก็ยังไม่รู้ว่าได้โปรโมชั่นที่ดอกเบี้ยต่ำสุดหรือเปล่า วันนี้ครับเข้าแค่ Refinn สะดวกสบายและก็ดีที่สำคัญมันฟรีด้วยครับ และผมในฐานะหนึ่งใน founder ของ Refinn วันนี้เรามีความภูมิใจครับ ที่จะได้เอานวัตกรรมทางการเงินในการลดดอกเบี้ย เพื่อช่วยให้คนไทยทุกคนน่ะมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น และมีความสุขมากขึ้นครับ วันนี้เราพร้อมแล้วครับ Refinn ที่จะมาช่วยลดดอกเบี้ย การสร้างรีไฟแนนซ์ให้เป็นเรื่องง่ายๆ สำหรับคนไทยทุกคนครับ
โจทย์ที่ยากที่สุดข้อหนึ่งของ Refinn เลยก็คือทำยังไงให้คนไทยเกือบทั้งประเทศเลย ที่ไม่ค่อยมีความเข้าใจในด้านการเงิน สามารถเข้าใจได้ง่ายๆว่า Refinance กับ Refinn เนี่ยง่ายขนาดไหน แค่ Refinance ไม่กี่คลิกกับ Refinn ก็สามารถประหยัดเงินให้เขาได้เป็นล้าน หรือว่าผ่อนบ้านสั้นลงเนี่ยเป็นสิบ สิบ ปีได้ เราได้เปลี่ยนกระบวนการ Refinance ที่เคยยุ่งยากและซับซ้อนขึ้นมาอยู่บนออนไลน์แพลตฟอร์ม ซึ่งสามารถกรอกข้อมูลได้ง่ายๆ เปรียบเทียบโปรโมชั่นง่ายๆ จากทั้งในโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์ทำให้คุณสามารถรีไฟแนนซ์จากที่ไหนก็ได้ครับ สิ่งที่ทีมงาน Refinn ทำก็คือการรวบรวมเอกสาร การรีไฟแนนซ์และก็กระบวนการการรีไฟแนนซ์ทั้งหมดจากทุกธนาคารในประเทศไทย เข้ามาทำให้อยู่ในรูปแบบของออนไลน์ เพื่อให้คนทุกคนที่มีบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาดูโปรโมชั่น แล้วก็สามารถกรอกข้อมูลสมัครรีไฟแนนซ์ออนไลน์ผ่าน Refinn ได้เลยครับ การกรอกข้อมูลบนธุรกรรมออนไลน์นั่นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเป็นห่วงกันใช่ไหมครับ Refinn เองก็เช่นกันเราพัฒนาระบบการเข้ารหัสข้อมูลแบบ เอส เอช เอ สองร้อยห้าสิบหก บิต ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ธนาคารส่วนใหญ่ทั่วโลกใช้กัน นอกจากนี้เรายังได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันเอ็ด ซึ่งเป็นมาตรฐานด้านความปลอดภัยเรื่องการรักษาข้อมูลของลูกค้า คุณจึงมั่นใจได้ว่าข้อมูลที่กรอกเข้ามาบน Refinn จะถูกเก็บไว้เป็นความลับและถูกรักษาไว้อย่างปลอดภัยครับ เมื่อคุณกรอกข้อมูลออนไลน์กับ Refinn ครับ ถึงวันนี้คุณจะยังกรอกไม่เสร็จ คุณก็สามารถบันทึกและกลับมากรอกต่อวันหลังได้ นั่นทำให้คุณสามารถกรอกข้อมูลออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอส่งมอบ Refinn ไปให้คนไทยทุกๆคน เราเคยช่วยคนไทยกลุ่มเล็กๆประหยัดเงินได้เป็นล้านๆบาทไปแล้ว และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถช่วยคนไทยในวงกว้างที่กำลังผ่อนบ้านอยู่ สามารถประหยัดดอกเบี้ยไปได้มากเท่าที่เขาสามารถทำได้ เพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถปลดหนี้ได้เร็วขึ้น และมีความสุขได้มากขึ้นครับ